สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำคลิปที่ไม่มีหัวข้อเป็นพิเศษ จะสุ่มไพ่ให้3กอง แล้วดูซิว่าไพ่กองไหนเนี่ยเรียกเรามากที่สุด นั่นแปลว่าในไพ่กองนั้นเนี่ยมีข้อความบางอย่างที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรานับถือเนี่ยอยากจะบอกกับเรา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากการสับไพ่ก่อนนะ กองที่1 2 แล้วก็3กองที่1 2 แล้วก็3เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เริ่มต้นจากกองที่1ก่อนเนาะ เวลาจะคัดกรองสิ่งที่ใช่ ปล่อยให้เวลาทำงานของมัน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ในบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องพบเจอกับ การได้เห็นธาตุแท้ของคนบางคน การสูญเสียสิ่งที่ไม่ใช่ หรือการที่บางอย่างดูไม่เป็นอย่างใจ จนมันทำให้เราอาจจะรู้สึกแย่หรือรู้สึก สิ้นหวัง รู้สึกเหมือนแบบหดหู่จิตใจว่าทำไมเราต้องเจอสิ่งนั้นซ้ำๆ ทำไมเราต้องพบเจอแต่สถานการณ์ที่ไม่ดีด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสถานการณ์เหล่านั้นมันเกิดมาจากการที่เวลาเนี่ยเป็นผู้ช่วยคัดกรองสิ่งที่ดีและใช่ที่สุดเอาไว้ให้กับเรา อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่จะส่งผลเสียกับเราในอนาคต เวลาจะคัดกรองมันออกไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นโอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่เราอาจจะมองมันว่าดี ผู้คนที่เราอาจจะอยากจะเชื่อว่าเขาดีหรืออยากจะให้เขาดี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคาดหวังว่าเราจะได้รับมันอะสิ่งเหล่านั้นที่มันหลุดมือเราไปอะมันไม่ได้เกิดจากการที่เราโชคร้ายที่ต้องสูญเสียมัน แต่มันเกิดจากการที่เราอะโชคดี มีบุญคุ้มครอง เราก็เลยไม่ต้องพบเจอกับปัญหาบางอย่างที่สิ่งเหล่านั้นจะนำมาให้กับเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกท้อแท้หรือรู้สึกสูญเสียอะไร ปล่อยมันไป ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ปล่อยมันไป แล้วทุกอย่างจะดีเอง โอ้ พลาดไปแล้วก็แล้วกันไป อะไรก็แล้วแต่ที่เราพลาดมันไปแล้วอะแล้วกันไป ไม่ต้องนึกโทษตัวเอง ไม่ต้องนึกที่จะคิดว่าถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ซะมันก็คงไม่เกิดขึ้น หรือถ้าฉันทำดีกว่านี้หน่อยมันก็คงรักษาสิ่งนั้นไว้ได้ ไม่เป็นไร มันต้องไปจากเรา ไม่มีอะไรที่เราสูญเสียโดยที่ไม่มีเหตุอันควร เพราะฉะนั้นปล่อยมันไป นั่นคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคนที่เลือกกองที่1นะคะ ต่อไปกองที่2ใจดีกับตนเองให้มากขึ้น อย่าใช้ความกดดันบังคับตัวเอง ในตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเหมือนเราต้องเฆี่ยนตีตัวเอง ต้องตำหนิตัวเอง ต้องผลักดันตัวเอง เพราะตัวเราเนี่ยอาจจะทำบางอย่างไม่ดีพอ ยังไม่ตรงตามมาตรฐานของตัวเองหรือคนอื่น จนมันทำให้เรารู้สึกแย่ หรือรู้สึกไม่สามารถภาคภูมิใจในตัวเองได้ สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกก็คือ การที่เราจะลุกขึ้นแล้วลงมือทำอะไรในสิ่งที่เราคาดหวังให้ตัวเองทำได้อะมันต้องมาจากความรู้สึกอยากจะทำ ไม่ใช่มาจากความรู้สึกว่าเราต้องทำถ้าไม่ทำเราจะถูกเฆี่ยนตีหรือถูกลงโทษมันต้องมาจากความรู้สึกว่าฉันอยากจะทำทำไมเราถึงจะอยากทำมันเพราะเมื่อทำแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกภูมิใจเรารู้สึกว่าเราได้รับคำชมจากตนเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะผลักดันให้ตัวเองทำอะไรอะเริ่มต้นจากการชมตัวเองให้เป็นก่อนให้กำลังใจตัวเองก่อนต่อให้เรื่องนั้นเนี่ยเราจะยังทำมันได้ไม่ดีแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีความพยายามที่จะผลักดันตัวเองพยายามที่จะลุกขึ้นพยายามที่จะต่อสู้กับตัวเองอย่างหนักเพื่อให้เราหลุดพ้นจากการติดขัดตรงเนี้ยเนี่ยคือข้อดีที่เราต้องชมตัวเองก่อน แน่นอนมันยังทำไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็พยายามจะผลักดันตัวเองดุด่าตัวเองตำหนิตัวเองอยู่แบบเนี้ยซึ่งแน่นอนวิธีมันไม่ถูกหรอกแต่ว่ามันแสดงให้เราเห็นไงว่าตัวเรามีความพยายามจะดีขึ้น ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องชมตัวเองก่อน อย่าตำหนิตัวเองถึงสิ่งที่แบบเรายังทำไม่ได้หรือยังไม่ตรงตามมาตรฐานอย่างเดียวชมตัวเองก่อนว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ยังมีจิตใต้สำนึกในด้านลึกๆที่ดีที่อยากจะดีขึ้นเพราะนั้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแหละค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้กำลังใจตัวเอง ถอยออกมาสักก้าวแล้วลองคิดดูใหม่เห็นไหมอะไรก็ตามที่เราตำหนิตัวเองเราด่าทอตัวเองเราคิดว่าตัวเองแย่ยังดีไม่พอถอยออกมาแล้วมองดูใหม่ซิว่าเราแย่ขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าแน่นอนเราอาจจะยังไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้เป็นไปตามมาตรฐานตัวเองแต่เราก็ไม่เคยนิ่งนอนใจเรารู้สึกอึดอัดเราอยากจะทำบางอย่างเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองเราเป็นคนที่มีจิตสำนึกที่ดีนั่นคือสิ่งที่เราต้องชมตัวเอง ชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองเยอะๆให้ความอบอุ่นกับตัวเองแล้วเราจะมีแรงบันดาลใจที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเอง ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3อนุญาตให้หัวใจได้เจ็บยอมรับความจริงได้จะหายไวขึ้นความหมายคือ อะไรก็ตามที่เราเจออยู่ตอนนี้มันอาจจะมี บางจุดของมันที่เราหนีการยอมรับความจริงยอมรับต้นเหตุของปัญหายอมรับสิ่งที่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง หรือรู้สึกว่าต้องยอมรับความจริงแล้วมันเจ็บปวดจังเลยเราอาจจะพยายามหนีมันอยู่ซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะเป็นต้นเหตุที่แท้จริงเป็นรากของปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะแก้ปัญหาเนี้ยให้มันจบจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้อง ค่อยๆยอมรับความจริง ใช้คำว่าค่อยๆไม่ต้องรีบกดดันตัวเองไม่ต้องรีบบังคับให้ตัวเองยอมรับไม่ต้องรีบให้ตัวเองรู้สึกแย่เกินความจำเป็นค่อยๆยอมรับเช่นค่อยๆยอมรับว่าฉันเองก็มีส่วนผิดค่อยๆยอมรับว่าสถานการณ์นี้มันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้จริงๆฉันอาจจะต้องเจอมันเพื่อให้ตัวฉันได้เติบโตขึ้นอะไรกันแล้วแต่ค่อยๆยอมรับมันว่าเนี่ยคือความจริงที่ฉันหนีไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนมันเจ็บปวดแต่มันจะเจ็บแล้วหายไป และเราก็จะได้รู้รากปัญหาที่แท้จริง หรือรู้วิธีการแก้ปัญหาที่แท้จริง จากการยอมรับความจริงข้อนี้ ทำใจให้นิ่งก่อนแล้วค่อยเริ่มต้นเห็นไหมไม่ต้องรีบร้อนแก้ปัญหา ไม่ต้องรีบร้อนทำอะไรเลย สิ่งที่เราควรทำในตอนนี้คือการนั่งนิ่งๆ แล้วฟังเสียงจากข้างในตัวเองสิว่าความจริงของเรื่องนี้มันคืออะไร แม้ว่ามันต้องเจ็บปวด แม้ว่ามันอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ แม้ว่ามันจะทรมานบ้าง แต่ว่าถ้าเรากล้าที่จะเผชิญหน้าและยอมรับความจริงนี้ ปัญหาจะแก้ได้แล้วความรู้สึกเราเนี่ยจะจบทันที ไม่ใช่แค่จบตอนนี้ แต่จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต เพราะฉะนั้นยอมรับความจริงคือคีย์ของเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ